นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะ
พ่อเราชอบซ่อมรถ
พ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลย
พ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอ
พ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วย
เขาเหมือนพ่อเราอะดิ
สอนหนังสือด้วย
อ๋อ เป็นครู
บางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อ
เป็นเด็กวัด
บางทีก็เกี่ยวข้าว
ไปชาวนา
ทำถนน แล้วก็
พ่อเธอทำอะไรกันแน่เนี่ย
นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือทหารของประชาชน
เราคือหนึ่งใน 65 ล้านคน เราอาจเป็นลูกของแม่บางคนที่คุณไม่รู้จัก เรามีความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใด จะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้ เพราะเราคือทหารของประชาชน เราอาจเป็นคนที่อยู่ซอยเดียวกับคุณ ลูกผมอาจเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกคุณ
ทราบตอนนี้ผมมองเห็นวัตถุต้องสงสัย ผมขยับอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ขยับฐานอันตราย
เรามีความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใดจะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้ เพราะเราคือทหารของประชาชน